สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดู รถของเซิร์ฟ GTA I don't know นะครับผม หรือว่าเซิร์ฟของแอดบังนั่นเอง ผู้สนับสนุนคือ เด็กช่างสยามนะ วันนี้เราก็มาที่ถึงที่อู่รถกัน วันนี้3คันนี้คือรถทั้ง3คันที่ลงสนาม NGO ล่าสุด เราจะมาลอง ความแรง เราจะมาลองดูความแรงของแต่ละคัน นะครับผมไปเทสทีละคันเลย แอดบังจะขึ้นรถ ให้ดู ทีละคันนะ เราจะออกไปดู รถคันแรก ครับผม ก็เดี๋ยวจะให้แอดมินฟ้าและแอดมินโมนัน ออกไปที่เอารถแต่ละคันออกไปที่สนาม NGO เลย นะ โอเค เราจะมาดูคันแรกกันนะครับ ก็เดี๋ยวไฟเขียวเราจะออกตัวทันทีนะครับผม ตามดูได้ เดี๋ยวคันที่สองจะเป็น แอดมินโมนันนะครับ ออกมาลองให้เราดู เดี๋ยวจะรอไฟเขียวอีกรอบนึงนะครับ นี่คือวัตถุดิบชิ้นเอกของ ออมแอม นะครับออมแอมน้องออมแอมส่งมาให้เรา และก็น้อง เด็กช่างสยาม
คำแนะนำที่ดีคือพวกมึงควรจะเลี่ยง
คันต่อไปนะครับนี่คือ ชิ้นเอกที่ ไม่มีผู้ใดมีรถคันนี้นะครับ จะมีแค่ทางเซิร์ฟเวอร์เราเท่านั้นที่จะมีรถคันนี้ สองคันนี้ครับสองคันนี้เลยนะครับแต่ คันนี้คือคันล่าสุดที่ออมแอมนำมาเสนอให้เรา นะครับ เครดิตต้องยกให้เขาไป ก็เดี๋ยวเราจะให้แอดมินฟ้าออกมาลอง test ให้เราดูนะ โอเค
เดินผ่านมาแล้วก็เดินผ่านไป เดินผ่านครูกูอย่าสบตาใครก็เอมันร้อนร้อนร้อนกูน่ะร้อนร้อนร้อนเอมันร้อนร้อนร้อนกูน่ะร้อนร้อน ผมกับ flip the flow flow the flip ไหนละขวด black lip yo เอามา sip ใส่ bulletproof jacket for the fuck of it target practice ให้มันแม่นนิด pack the clip หยุดสักนิด yo shit yo fucking with my shit you better sit แล้วก็คิด yo คู่ผมชิโกพร้อมจะ hit yo drop a sick
และนี่คือวัตถุดิบทั้ง 3 ชิ้นของเซิร์ฟเวอร์เรา เดี๋ยวผมจะมาลอง test ให้ดูทีละคันเลยแล้วกัน
That's what we do yo Have to go นั่นเป็นแค่ rule yo Now you know how it
มาเริ่มจากคันที่ว่า เป็นรถคู่ใจผมก่อน
I thought I told you man.
เราจะมาดูกันว่าแอดบังกับแอดฟ้าใครจะแน่นอนกว่ากันนะ ผู้เล่นห้ามลอกเลียนแบบนะครับแอดฟ้าก็จะเป็นการลง handling รถแรงนะครับ ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด
เดินผ่านมาแล้วก็เดินผ่านไป เดินผ่านครูกูอย่าสบตาใคร เอเอมันร้อน ร้อนพวกกูน่ะร้อน พวกกูน่ะร้อน ร้อนก็เอเอมันร้อน
เหลือแอดบังนะครับที่แหลก ก็ มีอีกคันหนึ่งที่ให้เป็นแอดโมนันออกไปลองกับแอดฟ้านะครับ แอดบังก็จะ ถ่ายวิดีโอตามมาด้วยนะครับ เป็นอันว่าแอดฟ้าและแอดโมทัน หายไปกับตาครับ ก็
So I cross my heart and I hope to die that I'll only stay with you one more night. And I know I said it a million times, but I'll only stay with you one more night. Yeah, baby, give me one more night. Yeah, baby, give me one more night. Yeah, baby, give me one more night.